เรารอกับพาย
โอเค
สวัสดีค่ะ วันนี้น้องหอมพองจะพาเที่ยวตลาดตอนค่ำกันนะคะ
ใช่ค่ะ อยู่แถบๆนี้เองนะคะ ตอนค่ำนี่เขาจะขายของกินของกับข้าว ข้าวอะไรประมาณนี้ก็อยู่ตรงนี้เลยนะคะ อันนี้ขายน่าจะประมาณถึง สมัยที่ไม่เป็นโควิดนะ ถึงเที่ยงคืนเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ ไปเราเดินไปดูนะคะ
ไปแล้วจ้ะ
เราจะมีอะไรขายบ้างนะคะ ทุกครั้งเรามานี่เราจะ แค่ถ่ายแบบอันนี้เองนะคะ แค่ถ่ายแบบนั่งมอไซค์แล้วก็ถ่ายเองนะคะ แต่วันนี้เราจะมาดูนะคะ ว่าเขาจะขายอะไรบ้างเนาะ
โยโย่ยาย่ายังไม่เราขายเลย
จ้ะเอากินไหม กินไหม เขาถามกันไป อันนี้ขายจื่อไหน
တပူးနဲ့ထောင်မှာ
ตะปูหน้าเทา
အာ9000တော့
ตะปูไปลงเมียวแหละอ๋อมาละ
အာ
เขาซื้อกับไอ้หลาดเขาอ่ะ
是ရတယ်လေ
อืม
ချောကလက်လည်းရှိရတယ်
เอาเลือกเลยโอ้ย เดินเดินมาแล้วก็เหล็กเห็นอันนี้นะคะแล้วเราจะเอาไปให้ เด็กๆของเรานะคะ เด็กๆหลานๆของเราแบบเยอะแยะเลยนะคะ อันนี้จะเป็นอะไรเขาเรียกชื่ออะไรอ๋อพอ
สตอไปแหละ
ไม่ใช่เขาเรียกว่าโยโย่ใช่ไหมเออ
โยโย่โยโย่โยโย่ลูกสตอ
โยโย่แล้วก็ลูกสตอนะคะ นี่ นี่ นี่มีโห มีหลากหลายมากเลยเนาะอ๋อมพองเนาะ
ใช่จ้ะ
โอ้โหเยอะมากเลยนะคะ อันนี้ เต็มกล่องนี้2,000 จัดก็50 บาทนะคะ เราจะซื้อไปให้หลานของเรานะคะออมพองเอาแบบ โอ้อันนี้ ให้ออมพองเลิกนะคะ
ချောကလက်လည်းရှိရနော်မ
ช็อกโกแลตและชีลัง
อืม อืมဒါလည်းချောကလက်ပါ
พูดช็อกโกแลตเอาไว้วะ ช็อกโกแลตไม่เอาเนาะ
ก็มีอยู่นะเยอะ
ช็อกโกแลตมิว
มีเป็นทั้งก๋วยเตี๋ยว
โอ้ย อะไรเนี่ย พันด้วยจะกินอร่อยเหรอเนี่ยได้แล้วได้แล้วอย่าเอาเยอะเคี่ยว
เรายังไง
เล็กๆน้อยๆ ไม่ขายเสื้อผ้าด้วยนะคะ
ချင်ဒီမှာ
ไปหาชินดีโอ
ချင်တယ်
อ๋อเช่นที่ว่า
ဒါ မဲ့လည်းထည့် လို့ရတယ်ကြိုင်ထည့်လို့ရတယ်
โอเค
เอาโยโย่แค่ใส่เอาโยโย่แค่ใส่
ဒါလေးရောဒါလည်းစားလို့ကောင်းတယ်
ไม่เอาแบบนั้นเอานี้ไหม
ไหนอะ
ชอบแบบติ้งติ้งต่องต่อง วันนี้เราแต่งชุดไตเลยนะคะชุดไตมาซื้อของเลยนะคะมาเลียนแบบเลยนะคะเพราะว่า ชาวเชียงตุงเราก็จะแปลกใจอยู่นะคะเพราะว่าถ้าเป็น งานบุญงานบวชก็เป็นธรรมดานะคะแต่งชุดกันนะคะแต่ว่าอันนี้เป็นมันไม่มีงานบุญงานบวชอะไรเลยนะคะเราก็มา
อะไรเป็นสมอ่ะ มันสมเป็นยูกันนะ
ရတယ်စားကြည့်လို့ရတယ်
พาชิโรยาเลยว่า
အာ
ชิมได้ป่ะชิมได้
စားကြည့်ရတယ်
อร่อยไหม
อร่อย
อร่อย
စားရတယ်ခလာပါ
อ๋อเอาเมา
เอาอันกับโบสะ
ဒါလေးလည်းကောင်းတယ်ညီမဒါနည်းနည်းချင်တယ်
เพราะว่าซื้อได้มิวแทง
ဒါ ကျတော့မ မန်းပြီးတော့ပြီး
อะไรจ้า อย่างเสื้อผ้าก็มีนะคะเสื้อผ้าวัยรุ่นเลยนะคะตัวนี้ตรงนี้ก็จะเป็นตลาดเหมือนไนท์พลาซ่านี่แหละแต่ว่ามันเป็นเล็กๆเองนะคะเดี๋ยวน้องทิพย์จะพาไปชมนะคะแล้วก็มีของขายเยอะแยะเลยนะคะ อันนี้เขาจะขายแบบถึงประมาณ9 โมงมั้งช่วงโควิดเนี้ย3
เจ็ดเหรอ
ทุ่มนะคะ รถเยอะมากเลยนะคะเพราะว่ามันแบบอยู่ใกล้ๆทางถนนใหญ่อะ
อ้าวไปถึงนี้เนี่ย
ไป เอามานี่พี่ถือให้ นี่กระปุกออมเงินหอมพองซื้อไหม
มิกซ์ มายินกันสึกอ่ะ
ซื้อไปออมเงินไง เอาไหม
ไม่เอาถ้าซื้อก็เอานะ
จริงเหรอ
เออ
เอาเล็กๆไหม เอาใหญ่ๆเล็กๆดูก่อนดูก่อนดูก่อน ถ้าชอบก็เอาถ้าไม่ชอบก็
ใครรอลูก
<laughs> แวะทุกร้านแวะทุกร้าน
เป็นยังไงเมียว ดิฉัน
หมวยหมวยหมวย
ไม่เออ
จะเอาไปใส่อะไรเหรียญเหรอ
อือ
<laughs> เอาใหญ่นู่นไหม ของเรามันเยอะแล้วว่า เดี๋ยวจะเอาหมูไหม หมูนี่เนี่ย ก็เล่าอะไร ชาวทองอ่ะ
ชอบค่ะ
แพงเหมือนกันนะเนี่ย
เมียว
ไม่เอาแล้วเนาะ
น่ะอุ้มนั่นก็มี
ฮะ
อุ้มนั่นก็มี
ไป
ไปมาว่ะ
ไม่เอาละ นะ อันนี้เป็นปิ้งย่างนะปิ้งย่างตรงนี้ก็มีขายนะคะแต่ว่า
ก้ามจนแต่ว่าเจอดีอ่ะ
เอ้ย ขึ้นกี่แกงตุ้ยอะไรโห ตรงนี้ก็มีขายเหมือนกันนะเนี่ย
นี่ฮะ
จะปานเยบอกว่า อะไรเนี่ย เขาเป็นอะไรอ๋อ อันนั้นเตียล้อมมาล้อมมาล้อมเตียนตีเหมือนแม่สายนั่นแหละ ลองชิมดูไหมค่ะอันขายจื้อแน่
ยิงซีหน่วยอะ
เฮงซีกวยวะเอาชิมดูไหม
หาในจิ้มดูได้
โอ้ย ลองชิมดูเนาะ เอาเฮงนึงนะ เป็นยังไงก็ไม่รู้นะเขาจะเรียกชื่อว่าอะไรเนี่ย จะปัน เยปะแลมงลงอ่ะก็แปลว่า อาหารญี่ปุ่นนะคะ อาหารญี่ปุ่นทะเลอะไรก็ไม่รู้นะสักอย่างหนึ่งนั่นแหละ จะเป็นประมาณนี้นะคะ โอเค
ตะกุย
เงินทอนนี่เอาไว้ใช่ไหม
ตะกุย
อ๋อฮะ ยังไม่เคยกินนะคะเดี๋ยวเรามาชิมดูนะคะว่า
มาแล้ว
ทางเมืองไทยก็เคยเห็นอยู่นะ
โอ้ ใส่เยอะอะนั่นก็เป็นกินอย่างนี้
แวะทุกร้านชิมทุกร้าน
แบบบ้าน บีบใส่ไปได้ เออเขาบีบลงไปโล่งเหรอ จะกินอะไร
ใส่ก็
ซอสใส่นะ
ใส่อะไรบ้าง
ได้ปลาทุกอย่าง
โอ้ ใส่แบบเยอะมากเลยนะคะอัดแน่นเลย ชิมตรงนี้เลยนะพอ
ทำไมสองอันนะ ปากสองอัน
อ่ะชิมตรงนี้เลย ชิมตรงนี้เลย ชิมให้ดูเจ้าของร้านหน่อยว่าอร่อยไหมโปรโมทหน่อย
ร้อนร้อนร้อน
<laughs> โปรโมทร้านเจ้าของร้านหน่อย
มาย่าง
ร้อนเหรอ
ใหม่แล้วก็ ยังร้อน
มันร้อนว่ะ เป่าก่อนเป่าก่อน
โอ๊ย
ของแปลกๆนะ คือแปลกสำหรับของคนเชียงตุงเขานะคะเพราะว่ามันไม่ค่อยมีนะคะเนี่ย ร้อนไหม อร่อยไหม
อร่อยมาก
อร่อยมากเหรอ โอเคถือว่าผ่านนะคะร้านนี้ผ่านมาก
ยอดอร่อยจริงๆนะคะนี่
อะไรจริงๆเหรอ โอเคไปต่อ
เอาหลังมาซื้อเงินนะคะ
อ๋ออ๋อค่ะ
ชื่อเสียงเป็นแฟนเมีย
อ๋อ
แต่พูดต้องไม่แรงนี้ก็
อ๋ออ๋อ
อันเดียวกันนะ
อ๋อสวยนะ เฮ้ยร้านข้างในก็สวยนะเนี่ยเป็นร้านเด็กๆเองไม่เคยมาเห็นเนาะ เออเดี๋ยวบอกว่าสวยนะ โอเค ไปต่อนะคะ ให้ชิมหน่อยให้ชิมหน่อยว่าอร่อยไหม
อืมอร่อย
อร่อยจริงใช่ไหม
อืม
อ๋อร้อน กินบ่ได้ร้อน
ไปตั้งวันที่ไปกันนี้เหรอ
โอ้ร้อน ไป อร่อยอร่อย อืม โอ้ที่นี่เป็นขายซาลาเปาเยอะแยะเลยนะคะ โอ้ซาลาเปาแบบลูกหมูลูกเป็ดก็มี อืม เห็นส่วนมากเขาขายซาลาเปากันนะคะที่นี่ ปลาเผา มีปลาเผา นี่เป็นกับข้าวนะคะกับข้าวของชาวเชียงตุงเรา
เต๋า
อืม ปลาเผา ตรงนั้นก็เป็นปลาเผาบางวันก็มีข้าวหลามนะคะเข้าไปตรงนี้ทางนี้ก็จะมีร้านอาหารของพม่านะคะ ไป อันนี้เป็นร้านข้าวซอยผัด นี่ข้าวซอยผัดนะคะนี่ เป็นข้าวซอยผัดนะคะ นี่เป็นร้านอาหารของพอาหารเหมือน ชาวพม่ากินนะคะ เนาะบองเนาะ
อืม
มีไม้เป็นไม้จิ้มจิ้มแบบที่เราไปกินที่อันนั้นด้วยนะหอมพองกินไหม
อ๋อ
เราไปนั่งกินไหม
ไม่กินอ่ะเลย <laughs> ไม่เคยกินที่น้องกุ้งอ่ะ
นู่นก็ไปชิมอยู่สักไม้สองไม้ไหม
อืม
ก็นั่งกินแบบนี้แหละเราถ่ายคลิปลง
นี่ไง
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 ร้านอาหารพม่าไงเราขอชิมนี้หน่อยเนาะ นี่เราขอชิมตรงนี้หน่อย นี่เป็นร้านอันนี้แหละพม่าเขาจะขายตรงนี้ แซ่บมาก
พูดยา
ตะคุตยา
เยอะเลยอ่ะ
ชิมไหมลองชิมดูกันเนาะ สักประมาณ 4-5 ไม้ นั่งเลย
ชินตับเนี่ย
กินเลย แม่
เลือกสะดวกปะ
กำ นี่มาเลย ประกาศชีดา ขอจานก่อนนะคะ
ชี
ตัวนี้จะเป็นร้านอาหารของพม่านะคะเขาก็ คนอยู่คนทำงานใน รัฐบาลเนาะคนทำงานรัฐบาลจะเป็นส่วนมากจะเป็นพม่ากันเนาะเขาจะมานั่งกินตรงนี้พักผ่อนตรงนี้นะคะตรงเนี้ย
โอ้ดีใช่
แหล่งขายแบบ เยอะแยะเลย งานแบบ อันนี้แบบอะไรนะก่อสร้างอะไรประมาณนี้ก็เขาก็มานั่งกินตรงนี้กันนะคะ ไอ้หนึ่งไม้ก็
100
100จัด
100 บาท
2 บาท
100
จัด2 บาทเนาะไม้ละ2 บาทนะคะ
เอายัง
<laughs>
ล่าเลยลูก
อ๋อเจ๊ซิวเลย
เอามันหนกจือ
<laughs> น่าไข่จิ้นยังก่อนเลิกเอาบ้าง ลงมาจิ้มจิ้มไหมก็เอาหนึ่ง นี่อันวันนั้นเราไปท่าขี้เด็กเราก็ไปชิมอันนี้ไม่ใช่ตับนะเนี่ย
ถ้าคิดอีกเหรออ๋อนี่เป็นทั้งดิน
ไม่ใช่อันนี้เป็นเติมมันอ่ะ เติมมันอ่ะ ชิมดู
นี่นะคะ
อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยใช่ไหม
หอม
เหมือนมันจะมีแบบ ใหญ่เนาะถ้าเป็นงานปอยมันจะเล็กเนาะถ้าเป็นงานประจำ
มันปันเขาก็เหรอ
ธรรมดานี่จะใหญ่นะคะ มันหาเพราะสังก็ไหล มีข้าวด้วยนะคะ
อันนี้เป็น
อร่อย
ไส้
อันนี้น้ำจิ้มมันมาน้ำจิ้มเพิ่งมา
อ๋อ
<laughs> น้ำจิ้มเพิ่งมา เราก็นอนรีบกิน
นี่
อร่อย มีซื้ออย่างเงี้ย แต่พี่จะกินอันนี้
ฮัลโหล
นี่
ฮัลโหล
กินอันนี้นะคะ เอ้ยอันนี้เป็นน้ำซุปนะคะเรา
อ๋อเป็นยังอ่ะ
ซุปน้ำซุปอันนี้เป็น
ตอนนี้ขายอยู่เรื่องเหมือนกัน
เราจะกินนะคะ
เมียวไฟมันมีหมอเมื่อยอ่ะมันเอาโทรศัพท์ยามินโทรมาหาแกอ่ะ อร่อย ตัวขาปอกระเจ้าก็หาไปโทรหาไว้เนาะไอ้ลำนอนแต่ก็
สุดท้ายกิน
เออ
อันนี้เป็นน้ำซุปนะคะ
ยังเลยเรียกกินว่าเอาเมื่อว่าไทยโทรมาหาจูเอาเมื่อไหนมันเข้ามาเลยกันนะ
พูดยัง
เมื่อเหมือนมานะ
เท่าไหร่อยู่หรอ
ไง
อันน้ำซุปอะไรเนี่ย
มีไอ้ตัว
กินไปกินน้ำซุปไปอะไรแบบนี้ก็ได้นะแล้วก็ม
อ๋อมันจะจิ้มอะไรอ่ะ
ีกับข้าวด้วย
มึงอายุจิ้มถึงไหนมันจะไข่โค้
ไม่ใช่ เมื่อกี้กินไม่เป็น
ไม่ใช่ เมื่อกี้เราจะจิ้มน้ำจิ้ม
เออ
น้ำจิ้มใช่ไหมเราไม่รู้ก็เลยเราจะมาจิ้มอันนี้เขาเลยหัวเราะ
เออ เขาให้กิน <laughs> เขาคิดว่าเรากินไม่เป็นกินนะไม่ค่อยได้กินเรากินไม่เป็นจริงๆ ไม่มีน้ำจิ้มของมันอยู่ แล้วก็น้ำซุปสองอันนี้มันไม่เหมือนกันนะอันนี้จะเข้มหน่อยอันนี้จะจืดๆหน่อย
ကိုကအဲ့လို
อร่อยไหม
မရောင်းဘူး
อร่อย
น้ำจิ้มไปก่อนนะ หยอดน้ำจิ้มลงไปก่อน
เดี๋ยวมาก็อ้วนอะไรจี้กับน้ำจิ้ม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ลงรูปไงหยอดน้ำจิ้ม
นี่เลยนะกับน้ำจิ้มนะนี่ก็รสออกมานะ
นี่นะคะ ในอันอยู่ตรงนั้นอะเราอยากกินอะไรก็กินนะคะกินแล้วก็มันจะมีไม้แบบเนี้ยเราก็กินแล้วก็เอาเก็บไปให้เขานับนะคะ ว่ากินหมดเท่าไหร่นะคะ
เอาหลังก็มีว่าเราเปิดออกนู่นเลย
เอาบน เอากระลังอะไรรู้รถเสนอโทรศัพท์มั่งไผ่รถก่อนแล้วแต่มากันเนาะ
รถ
นะ เอากินอีกกินอีก
ฮัลโหลจังเฮามีอันทรงจังไอโฟนอะบันเนอร์เอาเฟซเจ้าวันนะ
เออ ขายดีมากขายดีมาก
ในไก่กลางแล้วไหน
มีกับข้าว มากับข้าวเลย กับข้าวแล้วก็ข้าวด้วย
มันในกระทายแบบมาก
มีข้าว ฮะ
อาบูซ้ำ
ต่อปีต่อปี <laughs> เจ๊สิเป็นเอามาเนาะ
แม่นะ อันไหนเพิ่งเมา
เก็บมาเก็บมา
โอ้ยอันไหนเมา
อ๋อ <laughs> กินไป 1,000 จัดนะคะ <laughs> แล้วก็ไปต่อนะคะอันนี้ก็จะเป็นปิ้งย่างหม่าล่านะคะ อันนี้ก็หูยขายเหมือนกันหมดเลยเนาะของเราตรงนี้
หืม
เขาขายเหมือนกันหมดเลย เนี่ยร้านใหญ่ๆก็เหมือนกันหมดเลยนะคะ ส่วนมากเราจะเห็น
ฮะ
เสร็จละ อันนี้น่าจะเป็นโมหิงคากันเนี่ย โมหิงคาอะปะ โมหิงคาหลามอะ
ช่างไง
อาบูชาบูวะโมหิงคาวอะ เอาจานนึง เอาอย่างวะ อาบูชาบู ตับไว้เนาะ มานั่งมานั่ง ตัวกินได้กินดีนะคะ เราจะชิมอันนี้จะเป็นแหล่งขายของ
ใครขายให้
ประเทศพม่านะคะ
โอ้ตกใจหนาด้วย
<laughs> ของของคนพม่าขายนะคะอันนี้ก็จะเป็นอาหารสำหรับพม่านะคะฮะ อาจารย์มาแซ่เรา
หอมหอมดิ
นี่เราจะมาชิมทุกอันเลยนะคะ มีเพลงด้วยมีเพลงด้วยปิดก่อนปิดก่อน อันนี้ภาษาพม่าจะเรียกว่าอาปูชาปูนะคะ อาปูชาปูก็แปลเป็นภาษาไทยก็แปลไม่ออกนะคะ มันจะเป็นชื่อของอาหารชนิดนึงนะคะ เป็นอาปูชาปูนะคะเรามาดูวิธีนู่หม้อใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ หม้อใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ จะอร่อยไหมไม่อร่อยไหมก็เดี๋ยวว่าชมลองกินกันนะคะ
ใช่เลยใช่เลยตอนนี้เลย
จ้ะไม่กินใช่ไหม ถ่ายพี่ดิ นี่นะคะ เดี๋ยวจะลองชิมดูนะคะ มาเห็นฉันไหมเนี่ย
เห็น
เหมือนมันสูงสูง สูงมากอะ่ะ
ไม่สูง
ไม่สูงเหรอ เอาลงไปนิดหน่อยได้ไหม ได้ไหม อันนี้เราก็จะมาชิม อาปูชาปูนะคะ ก็จะมีโมฮิงคาอีกนะคะโมฮิงคานี่เคยกินอยู่นะคะอาปูชาปูนี่นะนานทีจะได้กินนะคะ เพราะว่า โมฮิงคานี่เราจะทำเป็นอยู่แต่ว่าอาปูชาปูนี่เราทำไม่เป็นนะคะ ใส่มะนาวไปก่อนเพิ่มความเปรี้ยว
นาสมองนี่มาเต้กัน
สวยสวยสวย แล้วก็ พริกนิดนึงนะคะ ไม่ได้ไอ้สดยา กลิ่นหอม อันนี้เป็นอะไรเนี่ยกะปิเหรอ เอาไม่ใช่พริกพริก
อ่า เบียดอยู่ที่ไหน
บันได กินก่อน
อืม อืม อืม
อร่อย ปิดก่อนปิดก่อน อร่อยค่ะ อร่อย โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็คือตรงนี้ก็จะมีอาหารประมาณนี้เนาะ เราก็ได้กินครบแล้วนะคะ เหมือนเรากินแบบชิมของเขาไปเรื่อยๆเนาะ ก็จะมีหลายๆอย่างอยู่นะคะ ถ้าตอนกลางคืนถ้าใคร ถ้ามาเที่ยวที่เชียงตุงนะคะ ถ้าหากว่ากลัวไม่มีอาหารกินตอนกลางคืนนะคะ ก็มาทางนี้ได้นะคะ อันนี้จะเป็นเขาเรียกว่าไนท์บาซ่าเล็กๆของ
เชียงตุง
เชียงตุงเรานะคะ ก็อยู่ติดกับ วัดพระเจ้า
อ๋อบ่เห็นขายดีที่นั่นเนี่ย
ติดกับวัดพระเจ้าหลวงอยู่นะคะ ที่อยู่ตามกลางใจเมืองของเราเนาะ ก็จะประมาณนี้นะ นี่ก็จะมีอาหารแบบ หลายๆอย่างอยู่นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเดินกลับไปที่รถนะคะ รถเยอะมากตอนกลางคืนแบบเนี้ย ก็เหมือนทุกที่แหละเนาะหอมพองเนาะ ทุกที่เขาก็จะแบบว่ายังไง เข้าในนี้หน่อยที่เสียวข้างหลัง <laughs> อะไรเนี่ย
หรือว่าจะไปตรงไหนอะ
นะคะ ก็ตอนกลางคืนแบบนี้เขาก็จะมีของมาขายเยอะแยะ แล้วก็มี ชาวเชียงตุงออกมากินข้าวกินอะไรกันเที่ยวหา กันอะไรประมาณนี้เนาะ
จากแก้วเป็นตัวจะต้องใครต่อ
เออเจอใช่ ไม่เป็นไรหรอก <laughs> ไม่เอาหรอกนู่นอยู่ตรงนู้นอ่ะ เขาก็คิดว่าเป็นของในร้านนั่นแหละ นั่นแหละ
เอาค่ะเจ็บ
โอเคค่ะ ขาเขาก็เจียก็ไม่ โอ้ย <laughs> ขาก็จีขาดอ่ะอ๋อพ่อ ปิดปิดปิด
ค่ะวันนี้เราก็พาพี่ FC ทุกคนไปเที่ยวที่ตลาดเล็กๆของเรามาแล้วนะคะ
ค่ะตลาดกลางคืนเนาะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านกันแล้วนะคะดึกมากแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ก็คอยเป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนด้วยนะคะ ฝาก
<laughs>
<laughs> เพจด้วยนะคะเพจชื่อน้องหอมพองนะคะ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ไป